สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับแบงค์นะครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึง eBay Managed Payment นะครับ ปัญหานี้นะครับ มีคนถามเข้ามา พอสมควรนะครับว่าดีไหม เปลี่ยนดีไหม หรือว่ามันยังไงเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นเลย อย่างที่เรารู้กันครับว่า eBay สมัยก่อนตั้งแต่เริ่มมาเลย eBay เราจะต้องเปิด Account PayPal ใช่ไหม PayPal จะเป็นตัวรับเงินให้กับ eBay เนาะเป็นคนกลางนะครับ ระหว่าง eBay กับผู้ซื้อผู้ขายเนาะ ก็มีอะไรเราจะจ่ายเงินผ่าน PayPal ไปถึง eBay แล้วก็เวลารับเงินก็ eBay ก็จะเข้ามาที่ PayPal ก่อน และถึงจะเข้ามาที่ตัวเราเนาะ PayPal ก็จะเป็นส่วนกลางนะครับในการรับเงินเปิด Account PayPal ก็ง่ายๆ ก็สมัครทางออนไลน์อะไรก็ว่าไปเนาะแต่ว่า eBay มันเริ่มทำมี policy นะครับ เพราะว่าสัญญากับ PayPal ก็จะหมดลงนะครับภายในปีนี้ เพราะฉะนั้น eBay เขาก็มีสัญญาเขา 5 ปีเนาะหรือไงเนี่ยแหละทำระบบของตัวเองขึ้นมา เรียกว่า eBay Managed Payment นั่นเอง หรือว่าเป็นการเก็บเงินของ eBay โดยตรงเลยนะครับ จะไม่ผ่าน PayPal แล้ว จะสร้างระบบเก็บเงินของตัวเองขึ้นมา เวลา ใหม่ๆเนี่ยมีอะไร Account ใหม่ๆ หรือไม่ก็ เขาจะเปลี่ยน คนขายใน eBay ทุกคนนะครับ มาใช้ระบบของ eBay แทนนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการ delay ไปบ้างนะครับสำหรับบางคน เขาก็เริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่ต้นปีละเริ่มให้ผู้ขายทยอย เข้ามาสมัครลงทะเบียนในระบบนี้กันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดกันนะครับว่าข้อดีข้อเสียมันคืออะไร ของระบบ eBay Managed Payment นั่นเอง ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่ผมเห็นเลยเนี่ยมีอยู่หลักๆ เลยนั่นก็คือเงินหรือว่า ค่าธรรมเนียม ปกติแล้วเนี่ยเวลา eBay เชื่อมกับ PayPal เนี่ย eBay 10%ใช่ไหม7-10%แล้วแต่ หมวดหมู่เนาะเราก็จะตีเป็น 10%ค่าธรรมเนียม eBay แล้วกันนะใน กรณีตัวอย่าง แล้วก็ PayPal ในอเมริกาคือ 2.9%บวกกับ 30 เซนต์ทุกๆ การจ่ายเงินใช่ไหม ระบบนี้นะครับ ของ eBay เองเนี่ย จะลดลงมานะครับ เหลือเป็น 12.5%ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือมันจะถูกกว่าประมาณ 12 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะถูกกว่าประมาณ 0.6%นะครับ ก่อนข้อ 1 เลย ข้อดีของการเปลี่ยนมา ก็คือค่าธรรมเนียมถูกกว่า 6% 0.6%ขายน้อยอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับ แต่ถ้าเราขายเป็นหมื่น เป็นพันเหรียญต่อเดือนอย่างเงี้ย 0.6%ก็หลายหลายเยอะอยู่นะครับผม ก็ 0.6%นี่ประมาณเท่าไหร่วะ100ก็60 เซนต์เนาะ1,000ก็6เหรียญแล้วเห็นป่ะ10,000ก็60เหรียญละ save ไปได้เนาะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ข้อ1เลย ค่าธรรมเนียมถูกลง ข้อ2 โดยปกติแล้วถ้าเราใช้ PayPal อยู่ใช่ไหมครับใน eBay เนี่ย เวลาคนซื้อเนี่ยเขาจะจ่ายเงินน่ะเขาจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตโดยตรงไม่ได้นะครับผม เวลาเพื่อนๆซื้อเพื่อนๆอาจจะสังเกตได้ว่าเขาอาจจะใช้บัตรเครดิต แต่พอตอนเขาจ่ายเขาจะต้องสมัคร PayPal ก่อน แล้วค่อยจ่ายเงินในทางนั้นนะครับ ทุกอย่างก็ต้องผ่าน PayPal ทั้งนั้น ซึ่ง PayPal ตอนนี้ยังไม่เปิดรับ วิธีการจ่ายแบบต่างๆนะครับ แต่ eBay Managed Payment นะครับ สามารถเปิดรับในการรับเงินได้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตจ่ายโดยตรงได้เลยทันที ไม่ต้องผ่าน PayPal แล้ว PayPal Apple Pay ยังจ่ายได้นะครับเท่าที่ผมอ่านมา ก็เปิดช่องทางให้ลูกค้ามีโอกาสใช้ ระบบต่างๆในการจ่ายเงิน ซึ่งบางคนเนี่ยพอเห็นจะซื้อของอันนึงเนี่ย ใช้อันนี้จ่ายไม่ได้ก็ยกเลิกและยอมแพ้ไปเสียเวลาอะไรหงุดหงิดไปก็ว่าไป แต่คราวนี้สามารถจ่ายได้มากขึ้น ผมก็เลยเห็นว่ามันอันนี้มันคงเป็นประโยชน์อีกข้อหนึ่งแน่ๆนะครับ การจ่ายเงินได้มากหลายรูปแบบมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ข้อ3นะครับคืออะไร คือปัญหา เวลาเราเกิดปัญหาอะไรกับ การขายของบน eBay เนี่ย สมมุตินะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะมาจบที่ eBay แล้ว ถ้าเกิดมาใช้ระบบของ eBay เองถูกไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหากับลูกค้าก่อนอื่นเลย ลูกค้าจะเปิดเคสบน eBay สมมุติว่าผู้ขายชนะ ลูกค้าสามารถมีเวลา 180 วัน ขอเงินคืนให้จาก PayPal อีก เห็นไหมเพื่อนๆครับ มันลำบากตรงนี้นี่เอง คือสมมุติว่าเราชนะ eBay ไปแล้ว ลูกค้ายังสามารถไปเปิดบน PayPal ได้อีก สมมติว่าผ่านไป 3 เดือนเราลืมไปแล้ว ลูกค้าอยู่ดีเปิดเคสกับเราขึ้นมาอย่างเงี้ย เราเสร็จเลยนะครับ ต้องมานั่งเสียเวลานู่นนี่นั่นวุ่นวาย ลูกค้ามีเวลา 6 เดือนในการขอเงินคืนใน PayPal แต่มาใช้ใน eBay นะ ไอ้ตรงนั้นมันจะหายไปเลยนะครับเพราะว่า eBay จะเป็นที่เดียวนะครับที่แก้ปัญหา ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ตาม อันนี้มันจะทำให้สะดวกสบายกับคนขายมากขึ้น แล้วข้อที่ 3 นะครับ พอตัด PayPal ออกไปจากระบบนะครับ ในการ keep track นะครับ หรือว่าการเช็คพวกเรื่องรายรับรายจ่ายอะไรทุกอย่างมันจะมาอยู่ใน eBay ทั้งหมดแล้ว ก็สะดวกต่อการทำ บัญชีรายรับรายจ่ายนั่นเองนะครับ นี่คือข้อดีที่ผมเห็นนะครับ แต่ข้อเสียเท่าที่ผมนึกได้แล้วลองอ่านมาคร่าวๆในตอนนี้นะ ก็จะมีอยู่ในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะโอนเงินทันทีมาใส่แบงก์ของเราเลยไม่ได้นั่นเอง ของ PayPal เนี่ยพอเป็นผู้ขายในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ เงินจะเข้ามาทันที เราสามารถโอนเงินออกเข้าในแบงก์เราได้ทันทีเลย แต่ใน eBay Managed Payment System ตอนนี้ เวลาขายของไปเสร็จปุ๊บเราจะต้องรอ 2 วันให้เงินเคลียร์ก่อน อันนี้เท่าที่ผมอ่านมานะ รอ 2 วันให้เงินเคลียร์เสร็จแล้วเราจะทำการโอนเงินจาก eBay เองเนี่ยที่เงินไปอยู่ใน eBay เข้ามาที่ผู้ขายโดยตรงอาจจะใช้เวลา 2-3 วันนั่นเองก็คือโอนเงินช้าขึ้นนั่นเองครับ ตอนลองมาดูข้อดีกับข้อเสียข้อดีก็อาจจะมีมากกว่าเดิมเราอาจจะได้เงินช้ากว่าเดิมไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่านะแล้วก็อีกอย่าง eBay เขาบังคับผู้ขายทุกคนเปลี่ยน ให้มาใช้ระบบของ eBay อยู่แล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีครับไม่ว่าจะช้าหรือจะเร็ว แล้วบางครั้ง eBay เขาก็จะมี offer มาให้เรานะครับเป็น 50 ดอลลาร์หรือ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เป็นเครดิตให้เราในร้านนะครับ สำหรับคนที่อยากลงสมัครและเปลี่ยน มาใช้ระบบของ eBay ได้เร็วขึ้นตามที่เขากำหนดเนาะ ก็ ระบบใหม่ของ eBay นะครับ มีข้อดีค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่เปลี่ยนนะกำลังสงสัยว่าการเปลี่ยนมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีหรือมันจะยังไงไหมก็ ลองเปลี่ยนดูครับเพราะว่าเท่าที่เขาบอกนะครับถ้าเกิดใครไม่เปลี่ยนในเวลาที่เขากำหนดเขาอาจจะ ล็อกให้เราลงขายของต่อไม่ได้นะครับผมจนกว่าเราจะเปลี่ยนนั่นเองเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแล้วข้อดีของมันก็มากขึ้นนั่นเอง ก็ สำหรับ eBay Managed Payment ผมก็จะมาพูดเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรอีกเนี่ย inbox มาเลยนะครับทาง Facebook Page คอมเมนต์มาใต้ YouTube ก็ได้อยากให้สอนเรื่องอะไรอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับผมทำ TikTok แล้วก็ลองไปดูบน TikTok ได้ด้วยเช่นกันก็คลิปนี้อยากจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้าเกิดใคร ชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ